สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้มาดึกนะครับ ใกล้ๆห้าทุ่ม สำหรับคลิปนี้ยินดีกับพี่น้องอสมที่กำลังจะได้เงินหมื่นนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันในรายละเอียดว่าเงินหมื่น ใครได้ก่อนได้หลังในกลุ่มพี่น้องอสม แต่ว่าพี่น้องอสม รอบรอบกันยายนนี้จะไม่ได้ครบทุกรายนะครับ คนละหมื่นนี่ จะได้ไปส่วนจะได้ไปบางส่วนก่อน ส่วน ส่วนที่เหลือนี่ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวพูดคุยกัน สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็มีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับพี่น้องอสมครับกระทรวงสาธารณสุขกำลังจะมีการ รณรงค์ ดูแลผู้สูงอายุ เกี่ยวกับการเฝ้าระวัง การพลัดตกหกล้มอะไรทำนองนี้ครับ คือผู้สูงอายุนี่พอเขามีอายุที่มากขึ้นมากขึ้นนี่ จะมี เขาเรียกว่ากระดูกนี่ อ่อนลง ถ้าผู้สูงอายุหกล้ม นะครับ ก็จะเกิดกระดูกหักได้กระดูกขาหักกระดูกข้อ เท้า ต่างๆหรือกระดูกแขนกระดูกข้อมือที่เวลาส่วนไหนล้มลงแล้วเอาไปกระแทกกับพื้นอะไรทำนองนี้ จะเป็นเกี่ยวกับกระดูกหัก เพราะว่าผู้สูงอายุนี่อายุมากๆจะกระดูกพรุนขาดแคลเซียมหรืออะไรทำนองนี้แหละครับ ก็ทำให้กระดูกอ่อน หกล้มนี่ขาหักแล้วก็สามารถ ที่จะนอนป่วยอยู่เป็นแรมเดือนได้กว่ากระดูกจะเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็เป็นปัญหาในสุขภาพผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน กระทรวงสาธารณสุขกำลังจะรณรงค์ ให้มีมาตรการดูแลผู้สูงอายุ ให้มีระบบเฝ้าระวังป้องกัน ไม่ให้ผู้สูงอายุ พลัดตกหกล้ม จนเกิดกระดูกหักก็ว่ากันไปนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้น กระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะได้มีการ อบรมประชุม เจ้าหน้าที่รพสต ที่เกี่ยวข้องและก็มอบหมายงานนโยบายมา ให้ในระดับพื้นที่ได้ดำเนินงาน เกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุในด้านนี้ต่อไปนะครับแน่นอนครับพองานนี้มาถึงรพสต บทบาทที่จะถูกถ่ายทอด ความรู้และ ให้มีหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุก็จะมาถึงอสมในที่สุดอสมก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับ การเฝ้าระวังการป้องกัน ผู้สูงอายุไม่ให้พลัดตกหกล้มเป็นยังไง หรือผู้สูงอายุที่พลัดตกหกล้มแล้วการดูแลเบื้องต้นก่อนที่จะ เรียกรถพยาบาลมารับ อี เอ็ม เอส หนึ่งหกหกเก้า อะไรหรือว่าแจ้งคุณหมอรพสตนี่ จะมีการดูแลเบื้องต้นยังไงไม่ให้เกิดความ เสียหายต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับคือถ้าผู้สูงอายุพลัดตกหกล้มในกระดูกหักนี่ ถ้า ดูแลเบื้องต้นไม่ถูกวิธี อันตราย อันตรายดีกว่าไม่ดูแลอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้า จะต้องทำยังไงก่อนที่จะส่งต่อไปโรงพยาบาลก่อนที่จะรายงานให้รพสตทราบก่อนที่จะโทรเรียกหกหนึ่งหกหกเก้ามารับไปโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นี่ นะครับก็ต้องมีความรู้กันสำหรับพี่น้องอสม แต่ว่าข่าวตัวนี้นี่มันตอนนี้ยังอยู่ในระดับกระทรวงอยู่ นะครับ กว่าจะลงไปถึงพื้นที่ถึงพี่น้องอสมก็คงใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง นะครับแต่งานนี้พี่น้องอสมจะได้ทำแน่นอนในอนาคตอันใกล้ๆที่จะถึงนี่แหละครับ ก็เอามาบอกมากล่าว ว่าพี่น้องอสมจะได้มีการอบรมความรู้การถ่ายทอดความรู้จากคุณหมอรพสตของท่านให้รู้จักเรื่องราวของผู้สูงอายุพลัดตกหกล้มกระดูกหักเป็นยังไง ดูแลป้องกันไม่ให้เกิดทำยังไงอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นในไวๆนี้ครับเขาเรียกว่าการเฝ้าระวังผู้สูงอายุ หกล้มทำนองนี้นะครับตอนนี้เรื่องราวอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะว่าข่าวนี้มีการเปิดเผยโดยสื่อ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินก็ กล่าวถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ ในอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสม ก็เรื่องโรค เอ็น ซี ดี นี่แหละครับ มันเป็นภาษาอังกฤษ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินมักจะพูดเสมอโรค เอ็น ซี ดี ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็พูดยาวหน่อยแต่ว่าเราเราแปลเป็นภาษาไทยแบบแบบเข้าใจกันเลยนะครับ เอ็น ซี ดี ก็คือโรคไม่ติดต่อ คือใครเป็นก็เป็น ต่างคนต่างเป็น เป็นและไม่ติดต่อให้ใคร แต่ว่าโรค เอ็น ซี ดี นั้นมันมันเกิดจากความเสื่อมสภาพของร่างกาย ในระบบต่างๆแล้วทำให้เกิด เป็นโรค เอ็น ซี ดี ขึ้นมามันมีหลายโรคมีทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไขมัน ในหลอดเลือดโรคหัวใจหลอดเลือดโรค โอ้หลายโรคสารพัดโรคที่มันเกิดจากร่างกายมีการเสื่อมโทรมไปนั่น นะครับ แล้วเกิดเป็นปัญหาในสุขภาพผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีอายุมากขึ้น ตอนนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยบอกว่า ในแต่ละปีงบประมาณใช้งบประมาณเยอะมากในการดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี นี่ ท่านกำลังมีแนวคิดว่า จะทำยังไงที่จะลด ลดการป่วยหรือชะลอการป่วย ในกลุ่มที่กำลังจะมีอายุมากขึ้นมากขึ้นนี่ให้ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี นี่ช้าลงไม่ป่วยไว หรือจำนวนป่วยลดน้อยลง ป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี นี่ ซึ่งถ้าหากว่าพี่น้องอสม นายสมศักดิ์เทพสุทินพยายามจะโยนงานเหล่านี้ลงมายังพื้นที่รพสต แล้วก็โยนงานเหล่านี้ลงมาเป็นหน้าที่บทบาทของพี่น้องอสมให้ทำงานในชุมชน ถ้าทำไปทำมาเนี่ยสามารถลดการป่วยผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ลงได้ ภาครัฐก็จะได้จัดงบ ในการไปดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ลดน้อยลง มันก็ประหยัดงบท่านบอก พอประหยัดงบปุ๊บ ถ้าประหยัดงบได้เยอะๆนี่แหละนี่แหละ จะเอางบที่ประหยัดลงไปนี่ เอามาจัดสรรปันส่วนมาเป็น เงินให้กับพี่น้องอสม เพิ่มเติม คือเรียกว่าเป็นค่าตอบแทนเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าบริการ คือจะทำให้พี่น้องอสมมีรายได้มากขึ้น จากการทำให้การป่วย เอ็น ซี ดี ลดลงนะครับ ทีนี้มันจะเป็นพื้นฐานในการไปกู้ยืมต่อไปถ้าพี่น้องอสมนี่ มีรายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก มันก็จะเป็นเงินเอาไปผ่อนชำระหนี้ที่จะ ปล่อยกู้ในลักษณะ ที่เคยพูดไว้นะครับ ว่ายืมเงินชกสสมออกมาใช้ก่อนนี่แหละแต่ว่าเงินชกสสมมันไม่มีก็ต้องยืมธนาคารมาใช้ก่อนพอยืมธนาคารมาใช้ก่อนก็หาเงินส่งดอกให้เขาในแต่ละเดือนหรือจะส่งต้นไปด้วยก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าพี่น้องอสมมีรายได้เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้การส่งมีความคล่องตัวมากขึ้นไม่อัตคัดขัดสนนะครับคือโดยลำพังเราก็พูดไปกันไปตรงไปตรงมาค่าบริการพี่น้องอสม สองพัน บาทนี่ถ้าจะยืมมากๆยืมเป็นแสนสองแสนนี่ แม้ มันส่งทั้งฌาปนกิจ ระดับประเทศนี่ก็เดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยเข้าไปแล้ว ถ้าไปส่งดอกของ กู้เป็นแสนสองแสนอีกมันก็มากขึ้นอีกถ้าธนาคารเขาไม่ยอมให้ส่งเฉพาะดอกเขาขอเงินต้นด้วยมันมันจะทำให้แต่ละเดือนมันส่งมากขึ้นนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าจะยืมสองแสน ทำนองนี้ จากสถาบันการเงินเช่นธนาคารเนี่ย มันมันจะอัตอัตคัดขัดสนหรือเปล่าค่าบริการก็มีเพียง สองพัน ทำนองนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็พยายามหาทางคิดให้พี่น้องอสมมีรายได้ มากกว่า สองพัน ที่เป็นอยู่นะครับ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามบ่อย แล้วเมื่อไหร่จะกู้ได้ไอ้แสนสองแสนนี่ คือตอนนี้ ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาครับท่านรัฐมนตรีท่านก็มีงานมากหลายงานเพิ่งกลับเข้ามารับตำแหน่งใหม่ นะครับเพราะว่ามาพร้อมกับนายกแพทองธารชินวัตรนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งชุดก็ถือว่าเป็นมาพร้อมกัน ทีนี้มันก็ต้องมาเคลียร์งานสานต่ออะไร เพราะว่างานกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีเฉพาะงานอสมนะก็มีงานทั้ง ส่วนของ ทุกงานในกระทรวงสาธารณสุขแหละที่หลักๆมันยังมีหลายงานงานสามสิบบาทรักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่อะไรก็ว่ากันไปงานป้องกันควบคุมโรคงาน ต่างๆในระดับแพทย์พยาบาลสถานพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนอะไรก็แล้วแต่มันมากอยู่ นะครับเพราะนั้นในส่วน ที่จะท่านท่านจะทำให้ท่านจะทำให้อสมเนี่ย มันก็ ยังยังยังไม่มีข่าวคืบหน้าอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ก็มีข่าวอย่างไม่เป็นทางการ คือข่าวรู้กันภายในหรือว่าข่าวนอกรอบ ที่ท่านอะไรนะท่านอดีต อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่าน ชลน่านศรีแก้วเคยโพสต์เฟซบุ๊กว่า รู้เป็นในๆแล้วว่าธกสจะให้ยืมหนึ่งแสน ซึ่งได้รับการเปิดเผยจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยก็มีหน้าที่ได้คลุกคลีกับธนาคารธกส ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่าธกสจะให้ยืมแสน ซึ่งท่านชลน่านศรีแก้วก็ทราบข่าวอันนั้นเป็นเป็นมันยังเป็นข่าววงในอยู่ ข่าววงในนี่ทีนี้มันยังไม่เกิดผลถ้ามันจะเกิดผลก็ต่อเมื่อ ธนาคารธกสประกาศออกมาอย่างเป็นทางการก่อนจึงจะได้ยืมแสน นะครับ ซึ่งตอนนี้ธกสยังไม่ได้ประกาศข่าวมาอย่างเป็นทางการ และในประเด็นที่ท่านนาย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์เฟซบุ๊กครั้งนั้นท่านก็โพสต์ถึงเรื่องสองแสนไปด้วยเหมือนกันว่า ธกสน่าจะให้กู้หนึ่งแสน น่าจะประกาศเร็วๆนี้แหละว่ารายละเอียดหลักเกณฑ์ แต่การที่จะให้ธกสปล่อยกู้ให้กับพี่น้องอสมได้ถึงสองแสนนั้นอันนั้นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รับไปพิจารณาอยู่ว่าจะหาวิธีอยู่ เบื้องต้นถ้ามีข่าวเพิ่มเติมออกมาน่าจะเป็นแสนนะครับน่าจะได้กู้ประมาณแสนซึ่งซึ่งซึ่งธกส ส่วนสถาบันการเงินอื่นยังไม่ทราบเช่นธนาคารอื่นๆนะครับก็ต้องรอท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้มาดำเนินงานสานต่อประเด็นนี้ซึ่งท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านท่านก็มุ่งหวังอยู่นะว่าจะต้อง ให้ได้กู้ถึงสองแสนเพราะมีพี่น้องอสม หลายหลายรายหรือว่าหลายคนอยากจะกู้สองแสนครับ ก็ ก็ต้องรอท่านสมศักดิ์เทพสุทินมาดำเนินงานสานต่อในประเด็นเหล่านี้นะครับ ทีนี้ในประเด็นพี่น้องอสมที่จะได้เงินหมื่นนะครับ ก็แยกเป็นกลุ่มที่ได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนะครับคือพี่น้องอสมท่านใดที่ เป็นผู้ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือน คงจะมีไม่มากครับตัวนี้ อาจจะมีแต่มีไม่มากอาจจะมีพี่น้องอสมบางท่านเป็นผู้พิการด้วยและรับเบี้ยความพิการด้วยและยังเป็นอสมอยู่ก็อาจจะมีแต่มีไม่มากครับอาจจะมี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอสมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่อันนี้น่าจะเยอะอยู่ นี่แหละครับกลุ่มนี้จะได้เงินโดยไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านจะได้รับการโอนเงินยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบกันยายนโดยผู้พิการอีกสักครู่นี่แหละครับจะโอน วันนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยานี่เลยหกทุ่มของยี่สิบสี่กันยาก็เป็นยี่สิบห้ากันยาแล้ว ก็จะเงินทยอยเข้าบัญชีธนาคารในช่วงกลางคืนนี่แหละครับ หลังหกทุ่มไปนี่แหละสว่างมาก็น่าจะโอนครบทุกคน กลุ่มผู้พิการนะครับรับไปก่อนคืนหลังหกทุ่มคืนวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับสว่างมาพรุ่งนี้ก็เป็นกลางวันวันที่ยี่สิบห้าไปเบิกธนาคารใช้ได้ผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนอสมที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐท่านใดที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วนะครับ เงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ก็ อีกสักครู่นึงครับหลังหกทุ่มเป็นกลุ่มผู้เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขสิบสามหลักตัวที่อยู่ท้ายสุดเป็นเลขศูนย์ได้ไปก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้ไปเบิกเงินได้เลขศูนย์นะครับท้ายประชาชน บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่กำลังจะได้เงินวันแรกยี่สิบห้ากันยายนนะครับส่วนคนที่ได้ช้ากว่านี้ก็เป็นกลุ่มพี่น้องอสมที่ เป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขประจำตัวประชาชนเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขท้ายนะครับเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้โอนยี่สิบหกกันยาวันต่อไป เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับวันต่อไปยี่สิบเจ็ดกันยาก็ใครที่มีเลขท้ายประชาชนเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดก็โอนยี่สิบเจ็ดกันยา เว้นเสาร์อาทิตย์ไปก็สามสิบกันยา มาโอนอีกครั้งสามสิบกันยานะมาโอนอีกครั้งก็ผู้เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขแปดเลขเก้าก็ยินดีล่วงหน้ากับพี่น้องอสมที่จะได้เงิน ในวันต่อๆไปในช่วงกันยายนนี้นะครับก็จะได้คนละหมื่นยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่าน ส่วนพี่น้องอสมที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ท่านก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้นะครับ และรอประกาศผลตัวรอตรวจผลผ่านแอปทางรัฐต่อไปถ้าท่านได้รับสิทธิ์ก็จะได้เงินหมื่นเหมือนกันนี่แหละครับแต่จะได้ในโอกาสต่อไปซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็คาดการณ์ว่าจะได้ ภายในปลายปีนี้ถ้าทำโครงการเสร็จเร็วก็คือทำระบบดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จเร็วจะได้ปลายปีนี้แต่ถ้าทำได้ช้าหน่อย อาจจะได้ต้นปีหน้าสองห้าหกแปดนะครับ ในกลุ่มที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นทางรัฐเอาไว้นะครับพี่น้องอสมนะครับ ส่วนพี่น้องอสมท่านใดที่ ไม่ได้เป็นผู้พิการไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ลงทะเบียนเงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐก็ยังไม่ลงอันนี้ก็ต้องรอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนซึ่งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่า จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนตุลาคมนี่แหละลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ ลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกสธนาคารออมสินและธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นพี่น้องอสม ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐถ้าอยากได้เงินหมื่นก็ต้องลงทะเบียนด้วย บัตรประจำตัวประชาชนรอฟังข่าวจาก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ทำงานด้านนี้ ท่านจะมาบอกข่าวหรือว่ารัฐบาลจะออกข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ซึ่งเบื้องต้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดที่ถึงนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับการประกาศผล ผู้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้ก็จะมีการประกาศไวๆนี่แหละ ซึ่งถ้าประกาศผลแล้วว่าได้รับสิทธิ์ ก็จะมีการ ให้เงินหมื่นในโอกาสต่อไปแล้วก็ รัฐบาลจะประกาศวันออกมาว่าได้เงินหมื่นวันไหนอะไรยังไงก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินในช่วงเดือนกันยายน นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับคนที่จะได้เงินในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วย นะครับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้นะครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุข พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ